สวัสดีครับ ทุกๆคนที่ติดตามและรับชม YouTube ช่องคนมีดวง สำหรับวันนี้ก็นำแนวทางการคำนวณตัวเลข ของสลากกินแบ่งรัฐบาล มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการ คิดคำนวณตัวเลขในสูตรคู่โต๊ดสามตัวบนของสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งจะเป็นการคำนวณในงวดของวันที่ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็ เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็จะเป็นการคิดคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อ นำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็ได้คิดค้นสูตรการคำนวณต่างๆมาให้ท่านผู้ชม รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ในการนำไปลุ้นรางวัลของ สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังต่อไปนี้นะครับเพื่อ นำมาใช้ในการคิดคำนวณตัวเลขในงวด ต่อๆไปนะครับ ก็มาเริ่มที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามออก สามสี่เจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสาม สิบหกกรกฎาคมหกสามออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสาม หนึ่งสิงหาคมหกสามออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าสอง สิบหกสิงหาคมหกสามออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดแปด หนึ่งกันยายนสองห้าหกสามออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าแปด สิบหกกันยายนสองห้าหกสามออก สองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ด และในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามนี้ก็รอผลออกนะครับ สำหรับการคิดคำนวณตัวเลขในสูตรนี้ก็เป็นการ คิดคำนวณตัวเลขในสูตร คู่โต๊ดสามตัวบนนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรา ก็จะใช้หลัก แสนสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง และนำมาบวกเลขคงที่สี่อีกครั้งนะครับ ตรงนี้บวก ได้ยี่สิบสองนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คู่โต๊ดบนก็มีสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็นำมาจับเป็นคู่ชุดคู่โต๊ดนะครับก็จะมี สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หกนะครับ ส่วนตัวเลขชุดเบิ้ลก็จะมีสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หกนะครับ ซึ่งในวันที่สิบหก กรกฎาคมหกสามออก แปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสามนะครับ ก็เลข ก็มาเลขสองและหกนะครับ สำหรับคู่โต๊ดสามตัวบน ก็เป็นการคิดคำนวณเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า ตัวเลขมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ สำหรับ ทุกคลิปวิดีโอก็จะทำการย้อนหลังเพื่อให้ตัวเลข ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเพื่อนำไปลุ้นรางวัลของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงได้นะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวง สูตรไหนที่ คาดการณ์ว่าน่าจะมาก็นำมาแบ่งปัน ให้สมาชิกที่ติดตามผลงานทางช่อง YouTube คนมีดวงตลอดมานะครับ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นออกมานะครับ ตรงนี้ก็ใช้หลักแสนสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยบนสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งและนำมาบวกเลขคงที่อีกครั้งนะครับ ตรงนี้บวกรวมได้ยี่สิบเก้านะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม คู่โต๊ดบนก็จะมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็นำมาจับเป็นคู่ชุด ก็จะได้ตัวเลขเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม และชุดเลขคู่เบิ้ลก็มีเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสามนะครับ ซึ่งผลในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง ก็มาคู่โต๊ดคือเก้าหนึ่ง เก้าสาม และหนึ่งสามนะครับก็เป็นไปตาม ผลการคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ ในคลิป วิดีโอก็ในงวดก่อนก็เข้านะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ สูตรไหนที่เดินต่อเนื่อง ตามสูตรก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย ตรงนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งและบวกคงที่สี่นะครับ ตรงนี้บวกรวมได้ยี่สิบเก้าก็นับเพิ่มเป็นสามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม คู่โต๊ดบนก็จะมีเก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ จับเป็นคู่ชุด ได้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม และเลขคู่โต๊ดเลขเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม ซึ่งในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม ออก เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ตัวล่างออก แปด แปด และเลขคู่เบิ้ลก็มาเข้านะครับ คู่เป็นคู่โต๊ดบนคือ หนึ่ง หนึ่ง ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวง ถ้าสูตรไหนที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาก็นำมาแบ่งปัน ให้ สมาชิกที่ชื่นชอบในผลการคำนวณนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับ หรือจะดูผ่านๆเพื่อความบันเทิง ต่อไปได้นะครับ ถึงซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ นำมาแบ่งปันให้ทุก ครั้งนะครับ ก็จะใช้หลักการเดิมคือหลักแสนสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับและนำมาบวกเลขคงที่สี่อีกครั้ง ตรงนี้ผลรวมบวกได้สี่สิบหกนะครับ ก็นับเพิ่มเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เลข ที่อยู่ด้านหลังก็เป็นคู่โต๊ดบนนะครับก็จะมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นำมาจับคู่ได้หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เลขเบิ้ลมีหกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสามออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับ เลขคู่โต๊ดบนก็เข้าที่คู่ชุดเจ็ดเก้าและเก้าเก้านะครับ สำหรับการถ่ายทำนี้ก็เป็นการถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ฝนพายุก็ เบาบางลงแล้วนะครับก็สามารถมาถ่ายคลิปวิดีโอได้นะครับ สำหรับทางช่องของเราในงวดนี้ก็ ลงล่าช้ากว่าปกตินะครับก็สามารถรับชมต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสในการถ่ายทำที่สะดวกก็จะ คำนวณตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งและนำมาบวกเลขคงที่สี่อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ผลรวมบวกได้สี่สิบเก้านะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เลขที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นคู่โต๊ดบนนะครับก็มีเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ก็นำมาจับเป็นคู่ชุดคู่โต๊ดบนนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม เลขคู่เบิ้ลก็จะก็จะมีเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสามนะครับ ซึ่งในวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามออก สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ และเลขคู่โต๊ดบนก็เข้าที่คู่ชุดศูนย์สามนะครับ ก็มีศูนย์และสามในสามตัวบนนะครับของรางวัลที่หนึ่ง สำหรับสูตรนี้ก็ได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ก่อนที่ตัวเลขจะออกในวันที่ สิบหกกันยายนสองห้าหกสามที่ผ่านมานะครับก็ เป็นไปตามผลการคำนวณก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชม อีกครั้งนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม ที่จะถึงนี้นะครับว่าตัวเลขจะเป็นไปตามนี้อีกครั้งหรือไม่นะครับ ก็จะใช้รางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนนะครับก็คือสองสี่สี่ศูนย์แปดสามและห้าเจ็ดนำมาตั้งนะครับ ใช้หลักแสนสองครั้งหลักร้อยบนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งและนำมาบวกเลขคงที่สี่อีกครั้งนะครับ ซึ่งผลรวมทำได้ สิบสามนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็ใช้เลขที่อยู่ด้านหลังเป็นคู่โต๊ดบนนะครับก็จะมี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สำหรับคู่โต๊ดสองตัวก็จะมีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด ส่วนคู่เลขเบิ้ลคู่โต๊ดบนก็จะมีสามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับ ก็มารอลุ้นผลไปด้วย กันนะครับสำหรับ คู่โต๊ดสามตัวบนนี้จะ เดินต่อไปได้หรือไม่นะครับสำหรับสูตรคู่โต๊ดสามตัวบนซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ได้คำนวณออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับสมาชิกที่ชื่นชอบใน ตัวเลขสูตรการคำนวณนะครับ ก็รอลุ้นนะครับเพราะว่าทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำคู่โต๊ด ในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปได้นะครับ ทางช่อง YouTube คนมีดวงก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้น สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชม YouTube ช่องคนมีดวง ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีเป็นคนมีดวงตามชื่อช่อง YouTube ของเรานะครับ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ